ผมสุเมธีจิตรปริขิตนะฮะบีบิ๊กคีนครศรีธรรมราชนะฮะ แต่ก่อนนี้ก็คือ ไม่เคยมีความรู้ด้านการทำกุญแจมาก่อน ด้านนี้ก็เปิดเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าและแสงสว่าง ทีนี้ในส่วนหนึ่งก็จะมีการศึกษาอบรมเกี่ยวกับการเล่นหุ้นมาด้วย แล้วก็เสริมๆขึ้นไปครับ ทีนี้เห็นว่า ในงานด้านนี้มีโอกาสที่ดี แล้วก็ช่วยส่งเสริมธุรกิจเดิมได้รวมทั้ง เปิดโอกาสให้เราใหม่ๆได้อีกเยอะแยะเลย ในส่วนตัวนั้นตัวผมเองยังถือว่าไม่เก่งมากนัก ฉะนั้น ถ้ามีเวลาจะกลับมาเรียนเพิ่มเติมครับ ทำไมถึงเลือกที่ KEY WORLD เพราะตัว KEY WORLD นี้ ทุกอย่างพร้อมเสร็จสรรพทั้งการอบรมแล้วก็ทั้งเครื่องมือ เราไม่จำเป็นต้องไปหาที่อื่นละ ที่นี่มีให้หมด ก็จะสะดวกกับคนที่เริ่มต้นใหม่ หรือคนที่ไม่มีช่องทางที่ จะซื้อของหรือจะทำอะไรเลย ที่นี่จะบอกช่องทางรวมทั้ง การวางแผน ในเรื่องของการตลาดอะไรให้ด้วย ถือว่า สอบผ่านในทุกด้านครับ เรื่องของ การอบรมนั้น เป็นลักษณะเป็นกันเองทำได้แรกๆก็จะเป็นเรื่องยากสำหรับมือใหม่ แต่ถือว่าอาจารย์คมเดชสอนได้ดีสอนให้เข้าใจง่าย จึงสามารถที่จะทำได้ ถึงจะ ยังไม่คล่องมาก แต่โดยเทคนิคแล้ว ถ้าเราพยายามสามารถทำได้ครับ แล้วก็การเรียนไม่มีความเครียด ไม่มีความกดดัน เป็นกันเอง รวมทั้ง อะไรที่ไม่เป็น อะไรที่ไม่คล่อง สามารถทำจนคล่องจนเป็นได้ ไม่รีบไม่เร่ง คนที่เรียนก็สบายใจครับ ในส่วนของเป้าหมายในชีวิต หลังจากที่ได้เรียนจบจาก KEY WORLD มาแล้ว โดยส่วนตัวแล้ว ตอนนี้ก็บอกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นในการทำกุญแจ และจะกลับไปเปิดที่จังหวัดนครครับ ทีนี้ ตั้งเป้าไว้ว่าจะเปิดเป็นสาขาที่นครสักสาขาหนึ่ง เปิดร้านใหญ่เลย หรือว่า จะเจริญเติบโตได้ในอนาคตครับ